ครับ หลังจากพระอาจารย์เพิ่นพามาสำรวจพิสูจน์แล้ว จะเดินทางกลับครับ ทางกลับพี่น้อง บุกพิสูจน์ความจริงความให้เห็นแล้วครับ มื้อนี้ผู้การพาเลาะ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งพิสูจน์ทางเมืองลงบาดาลครับ นี่ครับ เป็นบริเวณภายในถ้ำโดยรอบ เราเดินทางกลับมาแล้วครับ มีไฟสาดแสงเข้ามาพี่น้อง นี่ผมกับทีมงานแค่สามคนครับ บ่ฮู้แสงไฟมาจากไส อยู่ข้างในเลยพี่น้อง แสงวืบมาจากข้างในเลยครับ พี่น้องเห็นบ่เมื่อกี้นี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อช่องผู้การ มื้อนี้พาพี่พาน้อง บุกพิสูจน์ถ้ำพญางูใหญ่ที่มีพระอาจารย์เพิ่นเล่าให้ฟังว่า เพิ่นเคยเห็นพญางูใหญ่ขดอยู่ในถ้ำแห่งนี้ มื้อนี้พระอาจารย์เพิ่นสิพาเข้าถ้ำจุดที่เพิ่นเห็นพญางูใหญ่หรือทางเมืองลงบาดาล เป็นจริงเท็จทำใด เอาติดตามรับชมพี่น้อง ตามผู้การไปเลยครับ
เปิดหัว
ครับ บัดนี้เฮาสิออกเดินทางบุกพิสูจน์ถ้ำพญางูใหญ่ โดยมีพระอาจารย์เดินนำหน้าครับ ตามผู้การมาครับ
ไปเลย
ครับ พระอาจารย์ก็เดินนำหน้าไป ที่เตรียมในมือพระอาจารย์เป็นแผงส่องใน เตรียมไปส่องในถ้ำนะครับ ก็สิใช้เวลาพอสมควรครับ ก็เป็นที่รกร้างพอสมควรเนาะครับ การเดินทางเข้าถ้ำแห่งนี้ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง มาแต่บุนี่
เลยทำหน่อยไปเลย เลยทำที่ต้อง
เดินตาม เขี้ยไม้ประหลาด ก่อนสิเข้าถ้ำ โอ้
นี่พวกคนมากินได้ยังพ่อ
ต้นหยังครับเนี่ย
ดอกทอง เขาจะว่ากินได้
ดอกทอง
เออเขาจะเอามาลาบมาอย่างนี้ว่า
มันเป็นต้นนี่บ่
นี่ต้นมันนี่
อ๋อ
เต็มต้นเลย
ดอกทอง
เชื่อว่ากินได้มา
มันเป็นยังไงครับ
เขาเจ้าว่าเอามาลาบมาอย่างไรพอนี่
โอ้ลาบได้กินได้
เออ
คล้ายๆดอกจาน มันเป็นนี่นะ ลงไปเลยตรงนั้นเลย
แต่ว่าผมว่า ข้ามเขาลูกที่สองแล้ว เดินตามไปเรื่อยๆครับนี่ยังบ่ทันได้ถึงครึ่งทางพระอาจารย์เพิ่นแนะนำใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ เดินตามกันไปอีกเรื่อยๆครับ ใช้เวลาเดินจากที่ทำนับมาเนี่ยก็รวมๆชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง โอ้ นาสิแม่นจุดหมายนะอาจารย์ นาสิแม่น โอ้ จริงๆด้วยครับ จริงๆด้วย ถึงบริเวณปากถ้ำพี่น้อง นี่ครับพระอาจารย์เป็นกำลังสำรวจทางลงถ้ำกำลังสำรวจทางลงถ้ำพระอาจารย์เพิ่นได้นำทางลงไปก่อนครับ ครับ พระอาจารย์เพิ่นลงไปแล้วครับ เดี๋ยวรอสัญญาณจากพระอาจารย์ก่อน ทางตามลงไปครับพี่น้อง บุกพิสูจน์ความจริง ที่พระอาจารย์เพิ่นเห็นพญางูใหญ่แล้วก็เพิ่นเชื่อว่าเป็น ทางลงเมืองบาดาลครับ ครับ นี่พระอาจารย์ส่งสัญญาณขึ้นมาแล้ว โอ้ มาถึงปากถ้ำพี่น้อง นี่ครับมาถึงท้อง ถ้ำแล้วพี่น้องนี่คือ ใต้ท้องถ้ำ นะครับพระอาจารย์เพิ่นกำลังสิ นำทางไปจุดที่เพิ่น เห็น พญางูใหญ่ขดหรือ นี่ครับพระอาจารย์เดิม ต้องบอกใกล้ชิดกับพระอาจารย์ครับเพิ่นส่งสัญญาณบอกเรา ค่อยๆเดินตามเพิ่น ทำตามเพิ่นทุกอย่างเลยครับพี่น้อง นี่ถ้ำแห่งนี้ ที่พระอาจารย์เพิ่นมา จำพรรษา ปีแรกๆแล้วเพิ่นมา เห็นแล้วก็เพิ่นมาสำรวจว่า เพิ่น เห็นพญางูใหญ่ขดอยู่นี่ แล้วก็เพิ่นเดินตามไป แต่ขอย้ำก่อนเด้อมื้อนี้ว่าเพิ่นสิบ่พา ไปถึงจุดหมายครับเพราะ มีหลายอันหลายประการที่เพิ่นแนะนำก่อนหน้านี้เพิ่นบ่ ให้ออกสื่อได้ครับนี่ครับเป็นสองทาง นี่นะครับ เดี๋ยวเมื่อก่อนเพิ่น เดินตามพญางูใหญ่ลงไป สู่แม่น้ำโขงเพิ่นว่าไป โผล่อยู่ โขงแถวบึงกาฬพี่น้อง นี่ครับอาจารย์มาส่งทาง ส่องให้เห็น นี่ครับ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยครับพี่น้อง แต่จุดที่เพิ่นยืนนั่นแหละ เพิ่น เป็นทาง คน คานไปได้พี่น้องคนคานได้ประมาณ สูงความสูงประมาณจักเมตรหนึ่ง นี่ครับสามารถทะลุไปฟัง แม่น้ำโขงออกแม่น้ำโขงไปได้ นี่ครับพี่น้องจะเป็น ห้องโถงห้องเล็กห้องน้อยเข้ามาใต้ ถ้ำแห่งนี้ นี่ครับ นี่คือบ่แม่นความเชื่อครับ แต่ว่าเป็นความจริงที่พระอาจารย์เพิ่นเล่าสู่ฟัง นี่ครับ ที่เพิ่นจำพรรษาอยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้ามาเห็นความจริงแล้ว พระอาจารย์เพิ่นส่งสัญญาณว่าบ่ให้เข้าไปใกล้ครับ นี่ครับ พระอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นก็สิมานั่งอยู่กับ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่เด้อพี่น้อง นั่งสมาธิวิปัสสนาของเพิ่น แล้วก็สิมีพญางูใหญ่เลื้อยออกมานี่ ตามที่เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะครับ เพิ่นว่าผู้มีบุญบารมีอีหลีจั่งสิเห็นท่านได้ เห็นพญางูใหญ่ออกมา แต่ถ้าเพิ่นมาอยู่นี่ก็เพิ่งครั้งเดียวครับ เพิ่นเห็น นะครับ เคยเดินตามพญางูใหญ่ถึงแม่น้ำโขงเลยครับ ครับ หลังจากพระอาจารย์เพิ่นพามาสำรวจพิสูจน์แล้ว จะเดินทางกลับครับ ทางกลับพี่น้อง บุกพิสูจน์ความจริงความให้เห็นแล้วครับ มื้อนี้ผู้การพาเลาะ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งพิสูจน์ทางเมืองลงบาดาลครับ นี่ครับ เป็นบริเวณภายในถ้ำโดยรอบ เราเดินทางกลับมาแล้วครับ มีไฟสาดแสงเข้ามาพี่น้อง มีผมกับทีมงานแค่สามคนครับ บ่ฮู้แสงไฟมาจากไส อยู่ข้างในเลยพี่น้อง แสงวืบมาจากข้างในเลยครับ พี่น้องเห็นบ่เมื่อกี้นี่